สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงความรุนแรงคุณนึกถึงอะไร ความรุนแรงตามแนวคิดของโยฮันเกาตุงได้อธิบายความรุนแรงไว้สามประเภท โดยความรุนแรงที่เราเห็นได้ชัดที่สุดก็คือความรุนแรงทางตรง ซึ่งเป็นการใช้ความรุนแรงใส่เป้าหมาย โดยเพื่อให้เกิดความเสียหายอย่างชัดเจน ความรุนแรงเชิงโครงสร้าง คือความรุนแรงที่เกิดจากโครงสร้างของสังคม ซึ่งอาจประกอบไปด้วย นโยบาย กฎหมาย และระบบโครงสร้างที่ไม่เสมอภาคของสังคม ซึ่งอาจทำให้บุคคลหรือกลุ่มบุคคลต่างๆ มีความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก ความรุนแรงเชิงวัฒนธรรม ความรุนแรงภายใต้พื้นฐานวัฒนธรรม ซึ่งเห็นในรูปแบบของการละเมิดสิทธิมนุษยชน เหยื่อของความรุนแรงเชิงวัฒนธรรม อาจเป็นผลมาจากเชื้อชาติ ศาสนา ความเชื่อ และค่านิยมที่แตกต่างกันออกไปในสังคม ความรุนแรงที่ได้รับการยอมรับจากค่านิยมของความคิด ความเชื่อของวัฒนธรรมในสังคม เช่น พ่อแม่ลงโทษลูกเพื่ออบรมสั่งสอน หรือสังคมชายเป็นใหญ่ เป็นต้น สิ่งที่กล่าวมานั้นเราได้หยิบยกตัวอย่างในกรณีของความรุนแรงเชิงโครงสร้างที่เกิดขึ้นในสังคมไทยมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือการครอบครองที่ดินที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เราจึงได้เล็งเห็นปัญหาดังกล่าวที่ไม่ควรมองข้าม และได้หยิบยกปัญหาที่ดินในประเทศไทยที่แก้ไขไม่จบไม่สิ้นสักที ปัญหาคนรวยหรือผู้มีอำนาจในไทยถือครองที่ดินเยอะเกินไป เพราะอนาคตคนเหล่านี้จะค่อยๆกลืนกินที่ดินของเราบรรดาชาวนาเพื่อกินกำไรและก่อให้เกิดการทิ้งร้างไม่ได้ใช้ประโยชน์ของที่ดินอย่างเต็มที่ ปัญหาผู้มีอำนาจบุกรุกพื้นที่สงวน ปัญหานี้อยู่ในสังคมไทยมาอย่างช้านาน นั่นก็คือข้าราชการไทยมีเอี่ยวโกงกินและเพิกเฉยให้แก่กลุ่มทุนหรือผู้มีอำนาจ ปัญหาประชาชนไร้ที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งเกษตรกรรม แต่รัฐบาลในประเทศกลับสนับสนุนให้ความสำคัญกับภาคอุตสาหกรรมและบริการเป็นหลัก ปัญหาการใช้ที่ดินผิดประเภทจนสูญเสียที่ดินทำการเกษตรจากอดีตที่ภาครัฐต้องการมุ่งพัฒนาประเทศไปสู่ความเป็นประเทศอุตสาหกรรมเป็นหลักให้มีการใช้ที่ดินผิดประเภทเป็นจำนวนมาก ปัญหาหน่วยงานราชการไม่มีคุณภาพในการบริการจัดการที่ดินและทำงานซับซ้อน การทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพ เนื่องจากขาดความเป็นเอกภาพ ขาดการประสานงาน และขาดการติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบเพราะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลอยู่บ่อยครั้ง ปัญหาคนจนจำนวนมากอยู่ในพื้นที่แออัด ปัญหานี้พบว่าประชาชนชาวไทยนั้นไม่มีที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน จนทำให้จำเป็นต้องไปอยู่ในพื้นที่แออัด ในปัจจุบันปัญหาด้านโครงสร้างของประเทศคนส่วนใหญ่ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง ที่ดินมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่ดินของรัฐครอบครอง และที่ดินส่วนที่เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของภาคเอกชนถือครอง แต่ที่ดินส่วนใหญ่ก็ถูกปล่อยรกร้าง ไม่ได้ใช้ประโยชน์เท่าที่ควร ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่ง ไม่มีที่ดินทำกิน และส่งผลกระทบให้ประชากรกลุ่มนั้นต้องแบกรับปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำการเกษตรกรรม การไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง ต้องเช่าที่ดินเพื่อทำเกษตรกรรมเพิ่มต้นทุนทำให้กำไรน้อย บางช่วงผลผลิตไม่ดี ก็ทำให้ไม่มีรายได้ เกิดปัญหาความยากจน ค่าใช้จ่าย รายได้ไม่เพียงพอ ส่งผลให้คุณภาพชีวิตและการใช้ชีวิตลำบากและยังไม่รวมถึงปัญหาการเวนคืนที่ดินจากภาครัฐ จากคนที่มีที่ดินทำกินน้อยอยู่แล้ว ก็ยิ่งส่งผลทำให้ที่ดินน้อยลงไปอีก ที่กล่าวมาข้างต้นนั้น เป็นปัญหาที่อาจทำให้เกิดความรุนแรงต่อไปได้ ยิ่งคนมีรายได้น้อย รายได้ไม่เพียงพอ ทำให้คนไม่พอใจ เกิดการประท้วงเกิดขึ้น ที่อาจไม่ใช่การประท้วงที่สันติวิธี อาจเป็นการประท้วงที่เกิดความรุนแรง ความเสียหายต่อทรัพย์สินเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ จึงอยากให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้ความสำคัญด้านการกระจายการถือครองที่ดินให้ทุกๆคน ทุกกลุ่มได้ถือครองที่ดินอย่างเท่าเทียมกัน และการนำเอาที่ดินรกร้างว่างเปล่าไม่เกิดประโยชน์มากระจายให้ทุกคนได้ใช้ทำกินอย่างเกิดประโยชน์มากที่สุดเพื่อให้คุณภาพชีวิตและการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากกว่าปัจจุบันที่เป็นอยู่ ปัญหาที่เราพบเป็นปัญหาโครงสร้างการครอบครองที่ดินทำกินที่ไม่เป็นธรรมต่อคนในประเทศทำให้คนในประเทศไม่มีที่ดินทำกินและก่อให้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำและเป็นปัญหาในปัจจุบันเราได้คำนึงถึงปัญหาเหล่านี้และอยากสะท้อนให้ทุกท่านได้นึกคิดว่าปัญหาเหล่านี้ที่ยังไม่หมดไปจากสังคมไทยยังมีปัญหาระยะยาวที่ยังแก้ไขไม่ได้และอยากให้ทุกฝ่ายทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขปัญหาและไม่มองข้ามปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อลดความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคมไทยและให้ทุกคนมีที่ดินทำกินอย่างเสมอภาคและเกิดความมั่นคงในที่อยู่อาศัยและการดำรงชีวิตอย่างยั่งยืน